ถ้าไม่มีใบขับขี่สาธารณะจะสามารถขับ Bolt ได้ไหม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้วิวก็จะแปลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมทำงานกลางวันเหนื่อยมากนะครับ ก็อยากจะพักผ่อนนะครับ ก็วันนี้เรามานั่งคุยกันที่บ้านแล้วกันนะครับบรรยากาศก็อาจจะไม่เข้ากับ เรื่องการขับรถเท่าไหร่นะครับ ก็ วันนี้ขอเป็นวันสบายๆนะครับ นั่งอยู่ที่บ้านแล้วก็มาเล่าเรื่องให้เพื่อนๆพี่ๆฟังนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำคลิปไปเกี่ยวกับการขับ Grab Premium นะครับ ที่ตอนนี้ Grab ได้ยกเลิก ของ mgep ออกจากการเป็น Premium แล้วนะครับ ก็ปรึกษารุ่นพี่นะครับที่ ใช้รถขับหาเงินกันมาก่อนนะครับ ก็ได้ทางออกที่เขาแนะนำว่าเป็นแอปพลิเคชัน Bolt นะครับ ซึ่งตัว Bolt เนี่ย ในการใช้รถรุ่นที่ผมใช้อยู่นะครับซึ่งเป็น mgep นะครับ ก็สามารถเปิดได้ ทั้งโหมด Economy นะครับ แล้วก็ Bolt แล้วก็ เป็น Comfort นะครับ และผมก็ศึกษากับพี่ๆในช่อง YouTube ต่างๆนะครับ ก็แนะนำกันมาเยอะเหมือนกันว่า หลังจากวันประมาณกลางปีที่แล้วนะครับ Bolt จะไม่ให้ใบขับขี่ ทั่วไปเนี่ยวิ่ง Bolt ได้แล้วนะครับ ต้องเป็นใบขับขี่สาธารณะอย่างเดียวนะครับ ทีนี้ผมก็ หาข้อมูลไปอีกนะครับ แล้วก็ ดูแล้วอาจจะไม่ได้นะครับ ก็เลยอ่ะลองดูสักทีหนึ่งนะครับ ก็โหลดแอปพลิเคชันมาเลยนะครับ แล้วก็ สมัครเข้าไปนะครับ แต่ก็ติดปัญหานิดหน่อยนะครับ ตอนแรกรถที่ผมใช้นะครับ เป็นป้ายแดงอยู่ ก็ในการสมัครเนี่ยข้อมูลที่เราอัปโหลดเข้าไปในระบบเนี่ยอาจจะไม่ถูกต้องตรงตามใจที่ Bolt ต้องการนะครับ ก็รอไปประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ ก็ยังไม่ติดต่อมานะครับ ผมก็เลยเอ๊ะ ช่วงนี้ก็คือได้ป้ายดำพอดีนะครับ ก็เลย ลองดูสมัครใหม่นะครับ ก็เอาเบอร์อีกเบอร์หนึ่งนะครับ สมัครเข้าไปแทนนะครับ ก็ กรอกข้อมูลทั่วไปนะครับ ตามที่เขาต้องการนะครับ สิ่งหนึ่งนะครับที่ผมเน้นเลยนะครับ ที่จะทำให้การอนุมัติทำได้ง่ายนะครับ ก็คือภาพที่ถ่ายนะครับต้องชัด เพราะว่ารายละเอียดในการที่เขาเอาไป ประเมินนะครับ ในการอนุมัติเนี่ยเขาจะต้องดูรายละเอียด ในตัวบัตรทั้งบัตรประชาชนของเรานะครับ ข้อมูลรถเรานะครับ เรื่องเล่มทะเบียนสำเนาอะไรต่างๆนะครับ ต้องชัดนะครับ ก็จะสามารถทำให้เขาอนุมัติได้ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งหลังจากที่ผมได้ ทำการอัปโหลดเข้าไปนะครับ ในมือถือใหม่นะครับ แล้วก็เบอร์สมัครใหม่นะครับ ไม่น่าเชื่อครับ หลังจากที่อัปโหลดเข้าไปผมใช้เวลาตอนนั้นอัปโหลดอยู่ประมาณ 3 ทุ่มนะครับ ประมาณช่วง5 ทุ่มเนี่ยผมเปิดเข้าไปใหม่ Bolt อนุมัติแล้วครับ
Yes!
ไม่น่าเชื่อเลยเร็วมากทำงาน ผมก็ไม่แน่ใจด้วยเป็นคนหรือเป็น AI นะครับ แต่ว่าก็ถือว่าทำงานเร็วมากนะครับ เพราะว่าตะคืนนะครับที่ผมสมัครนะครับคือ3 ทุ่มนะครับ สมัครเสร็จ ไม่แน่ใจว่ากี่โมงแต่5 ทุ่มผมเข้าไปดูผ่านแล้วนะครับ ก็เป็นประสบการณ์หนึ่งนะครับ มาเล่าให้ฟังสั้นๆนะครับ ว่า Bolt นะครับก็สามารถสมัครได้นะครับใบขับขี่ธรรมดานะครับ ที่ไม่ใช่ใบขับขี่สาธารณะนะครับ ก็สามารถสมัครได้อยู่นะครับ ผมสมัครแล้วก็วิ่งจริงแล้วนะครับผม ส่วนสำหรับในการวิ่ง Bolt นะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าจริงๆเพิ่งสมัครผ่านเมื่อวันสองวันที่แล้วเอง แล้วก็ผมยังไม่มีเวลาวิ่งนะครับ ก็เดี๋ยว คลิปต่อๆไปนะครับ ผมจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับข้อมูลต่างๆนะครับ ว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงกับ Grab นะครับ ก็ข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับที่กำลังสนใจนะครับ แล้วก็อยากจะเข้ามาลองหาเงินด้วยวิธี ที่ ง่ายมากก็คือมีรถที่เราใช้อยู่เนี่ยแหละครับ เอามาวิ่งเพื่อที่จะหารายได้เสริมนะครับ หลังเลิกงานแบบที่ผมทำนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้า พี่ๆท่านใดนะครับ มีข้อมูลหรือก็มี สิ่งใดที่อยากจะเสนอแนะนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตข้อมูลต่างๆเรื่อยๆนะครับ ฝากกดไลค์คลิปนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ